สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราคงจะต้องมาคุยกันต่อนะครับว่าเป็นเพราะเหตุใด คนถึงอยากจะมาวัดนี้
อาตมาคิดว่าสำคัญที่สุด ก็คือเราทำหน้าที่นำเอาแก่นแท้แห่งธรรม ออกมาให้ชาวโลกได้รู้จัก
ครับ
นะถ้าเรา ทำเหมือนวัดหลายๆวัดทั่วๆไปใครจะอยากมา ใช่ไหม แต่เพราะเราต่างออกไปไง
ครับ
คนถึงสนใจอยากจะมา อะไรที่เราต่างออกไปถ้ามาที่นี่เรามีสามเรื่องให้คุณศึกษา นะสามเรื่อง สามส่วนงานหนึ่งการศึกษา
ครับ
สองเศรษฐกิจสามจิตวิญญาณ ถ้าเราได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและทรงนำมาสอนแล้ว
วัตถุ ครับ
เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องรางของขลังฤทธาปาฏิหาริย์ขุนขลังขมังเวทสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือสามัญวิสัย นั่นเป็นเปลือกเป็นกระพี้ของพระพุทธศาสนา
อืม
ถ้าคุณเจอตาน้ำแล้วคุณจะไปเสียเวลากับห้วยหนองคลองบึงอีกทำไม คุณเจอตาน้ำผุดแล้วเนี่ยคุณมีโอเอซิสส่วนตัวของคุณแล้วนี่
อืม
คุณไม่ไปยุ่งกับคนอื่นแล้ว
เอ้าแต่สังคมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ไหม
คิดว่า
แต่เราไม่จำเป็นต้องทำตามสังคมก็ได้เนี่ย
เพราะเพราะเหตุผลว่าเราเจอสิ่งที่ดีกว่า
ใช่ไหม ถูกต้องก็คือพูดง่ายว่าในเมื่อเราเจอสัจธรรมแล้วเราก็ไม่ต้องไปหาสัจธรรมปฏิรูปคือธรรมะเทียมเทียมบรรดาเบทั้งหลาย
อืม
ไม่ต้องในทัศนะของพระพุทธศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างออกไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หมายความว่าใครก็ตามที่มีสติ
อืมครับ
นั่นแหละเขาได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวแล้ว
ครับ
หลวงพ่อสติหลวงพ่อปัญญาในทัศนะของอาตมาคือหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก เพราะว่าหลวงพ่อสององค์นี้ไม่กินพื้นที่ ไม่ต้องห้อย
อืม
นะเกิดปัญหาขึ้นมาเรียกใช้ได้ทุกเมื่อทันเวลาพอดี นะหลวงพ่อสติกับหลวงพ่อปัญญาอยู่ที่ตัวเราทุกคนแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไปมองหาของศักดิ์สิทธิ์ข้างนอก นะไปมองหาของศักดิ์สิทธิ์ข้างนอกแล้วก็ไม่พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงอยู่ในนี้สติของคุณปัญญาของคุณคนมีสติไม่ทำอะไรเสียหาย คนมีปัญญาดำรงชีวิตอย่างมีเหตุมีผล
อืมอืมอืม
ถูกต้องไหม
ฉะนั้นวันนี้ถ้ามาพูดกันว่าหลายๆคนที่เข้าวัด
อือฮึ
ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็แสดงว่าไม่ได้ถูกต้อง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้คำว่าไม่ถูกต้องก็หมายความว่าไม่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม
แต่อาจจะถูกต้องตามทัศนะของเขาซึ่งก็แล้วแต่
ครับ
ก็แล้วแต่ใครจะเชื่ออย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดาเราก็ควรจะเอาไม้บรรทัดของพระองค์มาเป็นเกณฑ์ใช่ไหม
ครับท่านผู้ชมครับเราคงจะเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพราะบางครั้งนั้นมันคลุมเครือทำให้คนนั้นเข้าใจผิด เราคงจะต้องไปคุยกันในงวดหน้านะครับว่าทำไมคนไทยถึงเข้าวัด แล้วการที่เราเข้าวัดนั้นควรจะได้รับอะไรครับสำหรับแฟนรายการนะครับที่ส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์นะครับภาษาอังกฤษนั้นเราจะส่งหนังสือคาถาชีวิตสองนะครับที่มีลายเซ็นพระอาจารย์วอและผมขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ